วันนี้เราจะมาเช็คสิทธิ์เราชนะนะครับ เดี๋ยวก็ใส่รหัสแป๊บนะครับ ปึ๊บใส่รหัสเรียบร้อยแล้วครับ ปึ๊บ วันนี้มาดูกันจะได้หรือเปล่า ได้อยู่บ่สูมือนี้ จีวอลเล็ต ปึ๊บมา มาหน้านี้ยังไง ยังไง รอแป๊บนะครับ ปึ๊บ มนตรี ศูนย์ศูนย์บาทพอเข้ามาในหน้านี้นะครับ มันบอกให้เราไปกดใช้สิทธิ์เราชนะ ปึ๊บ กำลังโหลดได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่ากำลังโหลด วันนี้จะได้หรือเปล่าปึ๊บสองพันลูกากู กูได้แล้ว เงินกูเข้าแล้วเว้ยวันนี้เงินกูเข้าแล้วสองพัน ลูกากู เย่สแกน สแกนนี้อันนี้เพื่อใช้สิทธิ์ในร้านค้านะครับ งั้นเราไปร้านค้ากันกูได้แล้วสูกูได้แล้ว